สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาร์ตินอยู่ในสนามบินดอนเมืองนะครับและตอนนี้นะครับจะไปมหาสารคามอีกแล้ว แต่ว่ามหาสารคามไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มี <laughs> สนามบิน อ่าอาจจะไปร้อยเอ็ดแล้วก็มีเพื่อนมารับมาร์ตินอยู่ในสนามบินนะครับ แล้วก็ จะไปมหาสารคามอีกแล้วอยากกินนูอยากกินอึมอยากกินซอยจุ <laughs> อยากกินส้มตำนะครับ แล้วก็อยากกินขนมตาลด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีไหมน่าจะยังไม่มี วันนี้อากาศหนาวมากที่ฉันนะครับ คิดว่าสิบสองเซลเซียส สิบห้าเซลเซียสอุ้ยหนาวสิบห้า ตอนนี้มาตินอยู่ สนามบิน ร้อยเอ็ดแล้วนะครับและนี่จะไป มหาสารคาม วันนี้อยู่กับชาวคนร้านที่ลำปะไมไทย นาตานิชานะครับ
ดีค่ะ
<laughs> และ
เลยค่ะเลย
นอนยินรัก
เลยค่ะรถเราอยู่นี่
และ นอนยินดีด้วย
รถอยู่นี่ค่ะ
โอ้เรายินไหนครับยินดี โอ้ วันนี้ไม่ค่อยเห็นหนาวเท่าไหร่เนาะ
เออ
โอ้ยใหญ่
ตอนเช้าหนาวไหม
หนาวมาก
หนาวมาก
สิบห้าเซลเซียสรู้ สิบสอง
ใช่ค่ะ
หิมะตกด้วยไหมยินดี
จะตกแล้ว
จะตกแล้วหิมะตกด้วยเหรอ
รถเราอย่างรก
โอ้กระเป๋าลูกมาตินหนักมากก็ช่วยลูกมาตินโอ้ยินดีไม่ช่วยลูกมาตินเลย
ไปอัดรัด
อันนี้ระวังนิดนึงมีของ
โอ้โหอู้หูหนัก
อุ้ย หนักมาก
นี่ดีนะห้ามจับได้กระเป๋าไปเลย
หนักมาก ปึ้ง
สู้ๆนะ
โอ้โห โอเคค่ะ สู้ๆค่ะ
คนสารคามแข็งแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แข็งแรงมากค่ะ
แข็งแรงมากๆ
ขึ้นรถค่ะ
พร้อมไหม
โอเค
ไปไหน
คะ
พร้อมแล้วครับ ไปกันเถอะ
ไปเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ไปเลยไปเลย ดีนะ อยู่หน้าซีดมากเพราะว่ายังไม่ทา
<laughs>
ยังไม่ทาลิป
หรอครับ และและวันนี้ไปไหนครับนอนยินรัก
ไปงานกาชาดสารคามค่ะ
อืมและมีอะไรบ้างที่นู่นครับ
มีพวกของกินเยอะมากของ
อ๋อเหรอครับ
ของดังๆก็เยอะค่ะ
คุณจะวิ่งได้ยังไงมันคนเยอะมาก
จริง เยอะมาก
<laughs>
กุ้งแช่น้ำปลานมนางยักษ์คือของกิน
ใช่
นี่หนูจะไปกินนมนางยักษ์
เยอะมากๆใช่ไหม
ฝากวางหน่อยนะคะ
อือหือโอเคโอเค
ของในอร่อยเยอะ
ไม่จะกินยาไหม
ไปกันเลย ยินรักหิวไหม
ไม่ หิว ค่ะ
<laughs> ลุงมาตินหิวหิวหิวอยากกินข้าวหน้าหมูกรอบไข่ดาว
หมูกรอบตลอดชีวิต
ใช่ไหม ลุงมาตินกินหมูกรอบเยอะมาก
ปกติชอบหมูกรอบ
ยินรักชอบกินไหม
ก็ชอบนิดนึงค่ะ แต่ไม่ชอบตรงที่มันติดมัน
<laughs> ยินดีชอบกินหมูกรอบไหม
ชอบค่ะ
อื มาติงหิวมากมาติงคิดว่ากินอึ่งดีกว่า ยินดีไปจะไปหาอึ่งไหม
ไม่ต้องหาค่ะซื้อมาไว้ให้แล้ว
<laughs> ซื้อที่ไหนที่ตลาดเหรอ
ไม่ค่ะหนูเห็นมันเป็นแบบ ตัวที่มันจะสักๆนิดนึงหนูเห็นตอนนั้นหนูคิดว่ามันเป็นที่ใส่ข้าวเอาไว้ให้ สุนัขแล้วทีนี้ไปเปิดออกหนูกรี๊ดลั่นบ้านเลยกลัว
แล้วครับโอเค
เอาไข่ดาวสุกหรือไม่สุกคะ
เอาไม่สุกครับ เอาไก่ดาวไม่สุกนั่นแหละ ขนาดหมูกรอบเป็น อะไรนะ comfort food มาตินชอบกิน ทุกวัน อร่อยอร่อย
เย็นมาก
อืมอยากกินข้าวเหนียวกับเนื้อทอด
ทำไมมันเย็นจัง
อ่าขณะกำลังทำอยู่ขอบคุณครับ อร่อยเลย ข้าวเหนียว อืม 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 ลุงมาตินหิวหิวหิว ยินดีกินเหมือนลุงมาตินไหม
อืม
กิน ลาบใช่ไหม
ลาบหมู
ลาบหมู อืม อืม <laughs> กินยังไงยินดี อยากไหมครับ อันนี้ไปไหน
นะ
อันนี้ไปไหนยินดี <laughs> โอ้มีแมวด้วย
อ่ะกินค่ะกินค่ะเด็ก
อยากกินลูกชิ้นแมวไหม
ๆ
แต่อยู่บ้านมีแมวนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เหลือคะน้าใช่ไหมคะ
แต่อยู่บ้านมีแมวนะเอาแมวไหม
อะไรนะครับ
เอาแมวไปเลี้ยงอยู่ที่หอไหม
อือฮึ เอาไปย่างแมวดีกว่า
แม่เอาลวกจิ้มน่องลายน้ำแน่
ให้หนู
ครับผมครับ โอ้ไข่ดาวสอง <laughs> ดีแล้ว <laughs> ขนาดหมูกรอบมาเลย อืมดูอร่อยนะ
เอาน้ำขวดมาให้แม่
อืม ลุงมาร์ติน จะกินอันนี้แค่คำเดียว ไหวไหมยินดิ โอเคไหมยินดิ ลองดูแน่นสองสาม <laughs> หมดแล้ว อืมสีหมูกรอบอร่อยไหม อืม อืม
ดิ้ง
อร่อยมาก
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ขนาดหมูกรอบ
แม่ขอน้ำขวด
ตอนนี้มาติน <laughs> ตุนที่มหาสารคามแล้วนะครับและ ใส่สุดสลอนด้วย <laughs> วันนี้มี อันนี้นั่นเลย มี ลำผ้าไหมไทยเยอะมากวันนี้นะครับ แล้วก็มีอาหารเยอะมากนะครับทุกคน มีขนม ขนมโบราณ โอ้ มีแตงโมด้วย โอ้หลายอย่างโอ้ครับหมูด้วย คิวแล้ว อ๋อยินดีอะไรครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่น้ำโค้ก
อยากกินน้ำปั่นค่ะนะ
น้ำปั่นไม่มีค่ะ
อยากกิน
เอาน้ำโค้กก็ได้ค่ะ
ลูก น้ำโค้กไหมคะ
น้ำโค้กใส่น้ำแข็ง
<laughs> กินน้ำกอกด้วยเหรอ <laughs> ยินรักใช่ไหม ยินรักชอบกินน้ำกอก อืม มีข้าวดำด้วย ลุงมาร์ตินจะไปดูตรงนู้นมันมีอะไรบ้าง วันนี้อากาศไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศดีมากตอนนี้นะครับที่อีสาน ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เซลเซียสนะครับอู้อันนี้อะไรอ่ะ มันไก่เออน่ารักดี ขนมไก่ <laughs> โอเค ตอนนี้รอ ทุกคนมาแล้วก็วันนี้มาร์ตินจะเดินใน stage ด้วยอยู่สองฝั่งโน้นนะครับ แค่ใส่ สุดสลอนเรียบร้อย ได้ครับ
เอฟ ซี คุณค่ะเขาบอกว่าไม่กล้าทักกลัวไม่ถูกกลัวไม่ใช่
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> มัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ที่หน้าร้านเลยค่ะ
ได้ได้ครับ
เอาไปอวดเพื่อนๆก่อน
เอาไปอวดเพื่อนๆ
อะไรตอนนี้จะไปดูฝั่งนู้นมันมีอะไรบ้าง ก็มี ไข่ปิ้งด้วย อ่า อันนี้มีสอนเด็กๆเด็กๆก็ มาเรียนที่นี่โอ้ตัวนึงก็มีมีอะไรนะมีอาหารด้วย มีอาหารเยอะมาก จะไปดูเท่านี้นั่นแหละ คุณดูมีอะไรบ้าง มีขนมแค่สิบบาทเอง อันนี้อะไรอะเบเกอรี่ โอ้เราก็มีหมูกรอบด้วย ตอนนี้แกมาตินไม่หิวแต่ว่า ดูอร่อยมากหมูกรอบ ชอบกินหมูกรอบไหมทุกคนสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้อะไรอะหมูยอ มีหอย มีซูชิด้วย ซูชิ สไตล์ญี่ปุ่นที่อีสาน อันนี้ก็นมอะไรนะไอ้ก็ลองอันนี้แต่ว่าจำไม่ได้คืออะไร แม่ อร่อย <laughs> อะไรนะอันนี้ อันนี้ไข่ อันนี้ตัว ไอ้ตัวนี้มาเล่นอ่านได้นิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้อ่านภาษาไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มีหลาย มีหลายอย่างนะน่าสนใจมาก ที่ว่าตอนละที่โน้นเสร็จอาจจะมากิน หาอะไรกินที่นี่นั่นแหละ ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงแค่สามสิบบาทเอง โอ้ยี่สิบบาทด้วย ที่กรุงเทพไม่มีนะ ให้ค่อยไปสู่ข้าวเหนียวมะม่วงที่กรุงเทพอาทิตย์ที่แล้ว หนึ่งร้อยบาท <laughs> ที่นี่ยี่สิบหรือสามสิบ พิเศษสามสิบ แหลกก็ยี่สิบบาทเอง ดีนะ อีสานทุกจุด <laughs> แล้วก็ดีมากโอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือน้ำตก ข้าวกับหมู
Hello, brother.
Hello
I know you from Instagram.
Oh thank you.
I see you are landing in the airport and you run to
<laughs> Yes.
eat ก้อย
<laughs> ใช่ครับ
Can I take a picture with you?
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
I'm your F C. You are name Martin?
Yeah.
อ๋อ พี่มาร์ติน
ครับ
โอเค One, two, three. One, two, three.
ครับ
Thank you and good luck.
<laughs> ขอบคุณครับ Thank you. Bye bye. <laughs> เอฟ ซี ที่มหาสารคาม อะไร ฮัลโหล ทาโกยากิหอย สตรอเบอรี่ โอ้ถูกนะถุงใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอง ซูชิอีกแล้วโอ้ชิ้นละห้าบาทเอง
เจ๊หนึ่งปิ้งจิ้มแจ่วขอนแก่นอร่อยสดใหม่ไม้ละสิบบาท
โอ้ แต่ก็ ไม่หิวนะให้เพิ่งกินแต่ว่าอาหารดูอร่อยมากทีนี้ อ๋อทีนี้มี อันนี้มาจากที่ไม้เฉียงหรือเปล่า ฮัลโหล <laughs> ครับ ขนมจีน ครับ
ลูกชิ้นหมูเมืองกำแพงเพชรเจ้าเก่าเจ้าแรกของประเทศไทยสามบาทสามบาทเท่านั้น
อ๋อ มี ผลไม้วันวัน
ชิ้นหมูเมืองกำแพงเพชรลูกชิ้นหมูแท้
จริงๆนะมีน้ำอ้อยอยากกินน้ำอ้อยแต่ว่าหาไม่เจอเลย มาตินชอบกินน้ำอ้อยเยอะมาก คนชอบกินน้ำอ้อยไหม
ได้หอยทอดกันแล้วหรือยัง พอละ
ส้มโอเท่าไหร่ สองร้อยแต่ว่าใหญ่มาก ตัวร้อยนะ โอ้ขนมฟักบัวด้วย อันนี้ไอ้ก๋วยตามที่บางกระเช้า ทุเรียนนะโอ้หกสิบเก้าบาทเอง ตัวร้อยนะ
เฮ้ยแล้วเขาก็
ไอ้ชอบราคาอยู่อีสานนะถูกสุด ชิ้นละหนึ่งบาทเอง ขอบคุณครับ หาไม่เจอน้ำอ้อยเลย น่าจะไม่มี สวัสดีต้นเช้าครับ วันนี้ หนาวมากในอีสานประมาณสิบห้าเซลเซียสแล้วก็ ที่นู้นมันมีมามานี่อันตรายไหมไม่แน่ใจจะ โอเคอู้ ตัดต้นใหม่ดีกว่า ไป ครับ ดูเหมือนอันตรายนะ ใช่ไหม เล่ตัวนู้นนะฝั่งซ้าย ปกติมีหมาประมาณ ไม่รู้ สองสามตัว มีตัวตัวนั้นสี่เก้าเก้าเก้ามันอู้รำคาญมากคิดว่าที่นี่นะ แกจำได้ ไม่รู้ไอ้จำได้ปิดไหม แค่มาที่เหมือนเดินฝั่งฝั่งขวาเรียบร้อยนะ แต่ว่ามาที่นู่นมันชกออกมา เป็นมาเหมือน อันตรายมาก จะวิ่งเร็วดีกว่า แล้วก็วิ่ง ทีนี้หลายครั้ง มาออกประมาณ น่าจะ วิ่ง มาที่มา วิ่งตอนนี้สิบครั้ง มาออกประมาณเก้าครั้ง โอ้เห็นนายแล้ว อันนี้ก็โอเคอันนี้ ก็เชียร์แต่ว่ามีอีก เป็นตัวโอเควันนี้ไม่อยู่ โอ้ มาแล้ว โอ้ไม่มาโอเคดีแล้ว ดีแล้ว โอ้วันนี้โชคดี มาไม่มากัด วันนี้ นี่อะไรอ่ะมี วาว ครับ สวัสดีครับ จะไปวิ่งตรงนู้นดีกว่า วันนี้เหนื่อยนิดหน่อย เมื่อวาน กลับบ้านมันประมาณ ที่นั่น แล้วก็ตื่นตอนเช้าด้วย ตื่น หกโมงสี่สิบห้าวันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ จะไปกินอาหาร อร่อยอร่อยในอีสาน โอ เคทีนี้ทุ่งนา คุณเพื่อนตอนนี้นั่นแหละ จะไปวิ่ง ในทุ่งนาดีกว่า ให้ชอบธรรมชาติมากกว่าถนน โอเค ทุ่งนา ไอ้ชอบนะในทุ่งนามัน สบายมาก ไอ้ชอบอีสานครับ ที่กรุงเทพ จะได้วิ่งไปแค่ สวนเบญ สวนลุมอะไรเนี่ยมัน ได้แต่ว่า วิ่งแค่รอบเดียวแล้วก็ น่าเบื่อสบาย ในอีสานให้วิ่งหลายกิโลไม่เบื่อเท่าไหร่ โอเคนะครับแค่นี้นะ นี่มาร์ติน กำลังวิ่งต่อ และตอนนี้มาร์ติน กลับมาแล้ววิ่งประมาณ สามสี่กิโลวันนี้ไม่ได้วิ่งเยอะ วันนี้ต้องการ ตอนนี้ต้องการ มาดูมีหมา ให้ผม ได้เสียหมาตอนนี้ แล้วทีนี้ไม่ค่อยอันตราย วันนี้หมาก็โอเค ไม่ออกบ้าน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> วิ่งอยู่ครับ มาร์ตินคิดว่าตอนนั้นมีโอกาสมาร์ตินจะบวชดีกว่าโอ้มานี่เป็น เป็น ไป มานี่นั่นแหละ จบการไอ มานี่คุยกับไอนะ อันนี้อันตราย อยู่ว่า ปลายังรู้จักอยู่ อ่าผมมัน ไม่รู้จักไอ วิ่งในอีสาน อันตราย โอเคอันนี้ไม่ต้องเอาแล้ว แค่นี้นะ วิ่ง โอ้ เสร็จแล้ว นี่บุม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 